ผมเดินมาข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มพาเดินเข้าไปข้างในนะครับอุโบสถนะครับนี่นะ <laughs> ผมย้อนกลับมาใหม่นะเพื่อท่านผู้ชมเลยนะครับ เพื่อที่จะเดินเข้าไปย้อนให้ดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงเนาะนี่ดูความสวยงามเนาะอุ้ยสวยจริงๆนะพอเดินครับถ่ายอย่างเงี้ยสวยสวยท่านผู้ชมสวยจริงๆเดี๋ยวผมถ่ายโทรศัพท์ด้วยดีกว่าผมรู้สึกว่าชอบมากเลยทางเข้า มันสวยท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหม สวยจริงๆฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่ พระอุโบสถหลังนี้เนาะเขาน่าจะเป็นเรียกพระอุโบสถเนาะเมื่อกี้ผมเรียกว่าศาลาขออภัยด้วยนะผมไม่รู้จริงๆฮะ อันนี้น่าจะเป็นพระอุโบสถเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะครับตอนนี้ 11 โมงแล้วท่านผู้ชมมันร้อนมากๆเลยเดี๋ยวผมขอรีบเดินหน่อยกันแล้วกันนะครับ เฮ้ยสวยงามจริงฮะท่านผู้ชม โอ้สวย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  นี่ ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะถอดรองเท้าตรงนี้แล้วกัน พอเดินเข้ามานะครับจาก มุมนะครับที่เป็นตกแต่งด้วยนะครับ พญานาคเนาะเราก็จะเห็น นะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนกับว่า ท้าวเทศสุวรรณนะครับที่อยู่ด้านหน้าเนาะใช่ไหมเขาเรียกว่าท้าวเทศสุวรรณใช่ไหม เป็นรูปยักษ์นะฮะอุ้ยร้อนร้อนตีโทษที นี่เข้ามา โอ้ สวยงามท่านผู้ชม แต่ต้องขอเบาๆเสียงหน่อยเนาะ ว่ามีคนมาอธิษฐานอะไรเยอะแยะเลย นี่ฮะ อยู่วัด วีระโชตินะครับ หรือว่าวีระโชติเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมข้างในโบสถ์กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างข้างในโบสถ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินพาเข้าไปดูข้างใน โบสถ์นะครับอุโบสถนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ โอ้ ร้อน เข้ามาเย็นมากเลย โอ้ท่านผู้ชม โอ้ยดูดิ ว้าว สวยนะครับอร่ามมากท่านผู้ชม โอ้ดูดิ สวยครับสวย เป็นพระอุโบสถที่สวยงามมากครับเป็นวัดที่สวยงามมาก ดูดิท่านผู้ชม
ไหว้พระขอพรพรมแดงตามกระดานก่อนนะจ๊ะ
นี่ ถ่ายดูรอบๆเลยครับท่านผู้ชม สวยมาก โอ้ แล้วก็เย็นมากนะครับท่านผู้ชมข้างนอกร้อนนะครับพอเดินเข้ามาในอุโบสถเนี่ยโอ้โห เย็นมาก นะฮะ นี่ ท่านผู้ชมสวยจริงๆฮะ เนี่ย จะถ่ายให้ดูฮะ ผมขออนุญาตใช้เสียงค่อยๆกันแล้วกันนะครับเพราะว่า มีพุทธศาสนิกชนนะครับ มาจำนวนเยอะมาก แล้วผมไม่อยากจะรบกวนเขานะครับในช่วงเขาอธิษฐานเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม ผมจะให้ดูรอบๆนี้กัน สวยจริงๆฮะ โอเค เดี๋ยวเรามากราบพระกันดีกว่าเรามาถึง พระประธานแล้ว